นี่คือบรรยากาศอีกมุมหนึ่งของ คืนศุกร์ ของพวกเรานะครับ ค่ำคืนของ คืนแรก ของปี 65 อยู่กลางทุ่งนาเลย เฉลิมฉลอง เวทีหมอลำ สองศิลปิน จากค่ายแกรมมี่โกลด์ ต้องทำให้โกนในดกนี่อีกนะ โอ้โห สุดยอด บรรยากาศที่หนาวเย็น ได้บรรยากาศในช่วงเทศกาลปีใหม่เลยนะครับ
เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาใส่ไว้ในใจ เก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ ไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอาวานเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน
แต่บรรยากาศ ยังกันอยู่
แสนสั้น
ในเมืองในร้านอาหารในคลับ ที่ เรียกว่าเมืองหรูๆเลยนะครับ แต่อันนี้หรูในสไตล์ของบ้านเรา
เวลาฟ้าครึ้ม
สุขของคนบ้านนอก สุขอยู่กลางทุ่งนา
พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า
เก็บตะวันอยู่กลางทุ่งนา สุดยอด
สาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม ยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดิน ก้าวใหม่ มั่นคงไว้ดังเช่นตะวัน
สุดยอด ดูชัดๆศิลปินเดี่ยว โอ้โห ชายผู้มากความสามารถ
ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เริ่มต้นใหม่ คงไว้ดังเช่นตะวัน ไว้ดังเช่น ตะวัน
สุดยอด สุดล้นๆของเราสามคนในค่ำคืนนี้ 1 มกราคม 2565